ธิบายนะฮะที่เขามีปัญหากันก็คือเรื่องเหรียญหลวงปู่ฝั้นนะฮะ แรกๆเลยนะฮะนี่ไงพี่ๆเพื่อนอะไรที่เราไม่เข้าใจนี่เลยฮะ ห้องสมุดนะฮะเนี่ย เนี่ย นะฮะ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นชาวโรงเตี๊ยมนะฮะ ชาวโรงเตี๊ยมหรือกลุ่มฟุ้งฟิ้งนะฮะไอเหรียญฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งอะนะ นะแล้วก็หน้านู้นหน้านี้บล็อกนู้นบล็อกนี้กันนะนะ จะได้รู้กันสักทีนะฮะ นะฮะ รู้นะฮะอะไรที่ไม่รู้อะถามห้องสมุดหรือ Google ได้เลยนะฮะ อย่าไปตะบอกตะแบกตะบอกตะแบกเอาแต่อะไรครับ demand supply การค้าการขายมันไม่ถูกต้องนะฮะ สวัสดีครับคุณเสกสรรนะฮะคุณลงสื่อกันนะคุณเคยคิดบ้างไหมเคยถาม Google บ้างไหมเคยศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์กันบ้างไหมว่าเขาบันทึกอะไรไว้นะฮะ หรือว่าคุยกันแค่สนุกปากนะฮะ เอาข้อมูลอันเป็นเท็จเนี่ยนะฮะลงอ่ะ เนี่ยอ่านดูนะฮะเนี่ยเห็นไหมนะ ปีสองพันห้าร้อยเก้านะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะฮะ เดี๋ยวเริ่มแรกเลยนะพี่เพื่อนนะฮะก็คือหาข้อสรุปให้เขากันสักทีนะฮะ เราเห็นแล้วมันมันมันอะไรพี่เพื่อน มันไม่ work เนาะ เอาเริ่มแรกนะฮะเอาเนื้อนี่เลย เอาเนื้ออัปปาก้า เนื้ออัปปาก้านะฮะไม่ว่าจะเป็นสายฟุ้งฟิ้งนะฮะ ของสายฟุ้งฟิ้งเขาจะความหนาอยู่ที่ประมาณเหรียญห้านะพี่เพื่อนนี่นะ นี่นะ อืมเอาไกลๆหน่อย เดี๋ยวขออนุญาตซูมนิดนึงนะ เราเริ่มแรกเลยนะฮะเอาเหรียญอัปปาก้านี่แหละนะฮะอัปปาก้าที่เขาคุยกันนักกันหนานี่แหละนะฮะ อัปปาก้านั้นนะพี่เพื่อน ความหมายอัปปาก้านะฮะไม่ว่าจะเป็นชาวฟุ้งฟิ้งนะฮะหรือ อ ชาวโรงเตี๊ยมนะฮะพิจารณานะฮะแล้วก็รู้หลักก่อนนะว่า อัปปาก้าประกอบไปด้วยอะไรนะไอ้นิกเกิลนิกเกิลของคุณมันประกอบไปด้วยอะไรนะ ทองแดง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สังกะสี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะไรพี่เพื่อนนิกเกิล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะเป็นอัปปาก้าหรือไอ้นิกเกิลนิกเกิลอะไรคุณน่ะนะ